มันก็10 เมตรแหละ
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อสบายดีเนาะ
เขาใส่ ประมาณเมตรกว่า2 เมตรนี่นะ
มื้อนี้กินข้าวเช้าพี่น้อง
ความยาวความกว้าง
กินแบบง่ายๆมีส้มผักกุ่มแล้วก็
แผ่นพื้นเนี่ยประมาณ2เมตรไปเต็มที่เพราะว่า
นึ่งผักอีหุ่มพี่น้องแล้วก็แจ่วแมงแคง
กว้าง
แจ่วแมงแคงข้อเด้อพี่น้องเด้อหอมๆนี่ แจ่วแมงแคงข้อแล้วก็ปิ้งอึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เส้นหนึ่งนั่น8เมตรเนาะตีไป
ปิ้งอึ่ง
สั้นๆ
มือเหรอ
ปกติ9เมตร
จับอึ่งไว้
แบบเฮาบ่ต้องใส่สิ่งแห้งนะแต่
ปิ้งอึ่งอึ่งสองสามตู้ดอกพี่น้องเอ้ย
<coughs> พอดีเป็นขวัญ
มันหายไป2ตัวนะพี่น้องเนาะ
สบายดี
สบายดี สุขสุขคน อาหารเช้าวันนี้ปิ้งอึ่งอ่าง หรือว่าอึ่งปากขวดนั่นเองครับ
อึ่งเผาไปเดาอึ่งยางตกน้ำสางเป็นยางยืดยืดพี่น้องเอ้ย
ยังอึ่งขวด
อึ่งปากขวด
พี่น้อง
นี่แหละอึ่งบางขวด
นี่แหละอึ่งปาก่ขวด
อึ งเผาไปเดาอึ่งยางครับว่าตกน้ำสางเป็นยางยืดยืดครับว่า
อึ่งเผานะ
ว่าวคือแต่ยังหน่อย
เอ้า ก็เขาเว้าแนวนี้เฮ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พี่สาวนำกันเด้อ
หนึ่งพักเป็นนัว
ผักแป้งนัวผักอีหุ่มเนาะพี่น้องเนาะ
แซ่บขนาดได้ไข่อึ่งนี่โอ้ยญาติกันได้แต่ยังหน่อย
ง่ายยังยากหรือเรา
บ่ได้ญาติดอกพี่น้องเอ้ยเว้าเล่นซื่อๆแบ่งกันกินพี่น้องเอ้ย
ฝากกดติดตามช่องบ่าวกัปตันในเด้อ FC สาวแพง FC ป้าเมา อย่าลืมอย่าลืม
โอ้ยเว้าซ่องเจ้าของ
ว่าเนี่ยก็ว่าว
เอาออกนะแม่ติบเข่ามันมาบังนี่
อ้าวแซ่บดีไข่อึ่ง
เอาออกไม่ได้กินแล้ว
ผู้เอาไปทั้งผู้
มันหนานะ พอดีอะทั้งนั้นก็ไปเลย
เจ็ดกินข้าวก็บ่
อีลาอีลาสบายดียังสบายดีป้าลุงแน่เดี๋ยวเร็ว
อีลาไม่กินข้าวกับไข่ได้แล้วไข่อึ่ง
เจ็ด
เออสบายดีป้าสบายดีป้าลุง
เอาละอะ
มามาหอม
หน่าบอกกินข้าวสิใต้ป้าพ่อแม่แล้วอะ
บ่ได้สาบเด้
สบายดีพี่น้องจักว่าพื้นยังกันเนาะ
โอ้ยพื้นเห็ดห้องน้ำน้องควันพี่น้อง
พื้นเห็ดหนองน้ำเฮือนในนางขวัญ
โดยวางแผน
เฮือนเสือจ่อย พี่น้องเอ้ย
จับไปให้เขาแก่
ฮะ สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อกินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเช้านำกันแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ
มา
มามามาข้าว
ผักอีหุ่ม
กินไข่อึ่งอีกอร่อย
ผักอีหุ่มแจ่วแมงแคงพี่น้องเอ้ย
ไข่อึ่งมันแซ่บเด้ออีละ อร่อยเห็นไหม
ผักอีหุ่มอยู่อีสานมีบ่
มีอะไร
ไก่ยังสิอึด
มีคือกันแหละเนาะ
เห็นเขาว่าเห็นเขาว่าหนึ่งผักอีหุ่มเยอะ
คักคัก
แซ่บไปเนี้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยกินกับบ่เป็นกินพี่น้องเอ้ย
มันลุมป่า
กำลังเว้ากันเรื่องของน้ำน้องควันสิไปซื้อเล็กมาเพิ่มอีก เล็กเส้น
หมอมาหา มันก็
เทพื้นบ่
พร้อมหรือบ่
แม่งสิมัดผ้าอัดเด้
มาพร้อมแล้ววะ
ผ้าอัดถัง
กินข้าวแล้วนะเอาแล้วเรา
อืม พาดบ่
เอาไปก่อนวะ
แม่นผ้าอัดบ่ ต้องใส่เล็ก
ละ
เนี่ยแหละมันยำมันโยด
มา เพิ่นแซ่บแล้วแบบนี้
ห้องน้ำทั้งหลังเขาน่ะบ่ได้ใส่เหล็กใส่ไม้มันแตกเด้
แซ่บไข่อึ่งแล้วบ่
ลูกเอ้ยใส่ทั้งเล็กทั้งใหม่ได้
เป็นยังคือบุใส่เอาสารเล็กคักแน่
เจ้าปันทันแล้วมาอยู่ ห้องน้ำตัวเก่า
หยัง
อันนี้
หาเก่าฮะ
ของไอ้คนไรนะ
อืม
มันตัวใหม่ตัวใหม่เขาเห็ดเอง
ไม่หักได้มีแต่ไม้จิก แซ่บไปที่ไข่อึ่ง
แซ่บไอ้แซ่บแจ่วแม่งแข้ง
ปิ้งกรอบมันก็แซ่บ
อันนี้เขา เห็ดสองเวอร์ชันเด้ ต้องเทแผ่นแบบก่อนไปว่างจะไม่เทพื้น
มา มา
เอาให้เทรวดเดียวเลย
เคยแบบไปห้องภาษาบอยเลยหามจนพากันจะเกือบตายนะ
บ่เลี้ยวบ่หาบ่เอานาได้นี่บ่ เอาบางบ่ได้จึงเททับอีกเทื่อหนึ่งบ่มืดว่ะ เห็ดสองแบบนะ
แนวเห็ดข้านกลางน้ำเหรอ
แม่น
สารข้างกลางน้ำมันก็ แห้งๆมีตรงครับ อ๋อยังสารข้างกลาง
ไปเห็ดกินมันสวยเหรอ
มันเม็ดสองแผ่น
บ่มืดอยู่หน้ายังมาล่ะ เขาผู้อยู่ปไกลๆ
มันมาไหวมาเมื่อ
บ่ไหวนั่นได้มันสวยเลย ใช่ดอกมีแต่หนักหนาซ้ำ
เจ้าเห็ดหลุดแท้
ก็มืด
รถ
เห็ดปูนก็เก่งเห็ดอัน
เจ๋
เล็กก็เก่ง เห็ดได้เบิดทุกอย่างนะมืดนะ
เบิดละไข่มัน
เหมือนเลย
อันเอ้ยน้อง ใกล้ๆเห็ดพี่น้องเอ้ยลูกแง่โทษหรอกต่างมืดจ้ะ มันมีการมีงานเนี่ยเนาะมาขอเห็ด เขาเอ้ยมีงานให้เห็ดในเด้อ
โอ้
มันบ่มีเงินซื้อนมซื้อขนมให้ลูก
ไข่ผมก่อนเสีย
ฮะ ปูกระเบื้องกับเพิ่นแหละปู
ก่อนเสีย
จนมาปูเอากลางคืน
ตอนไหนตอนกลางเว้นเฮ็ดเวียกร่วมบ่
ตอนกลางเว้นเห็ดเวียกร่วมพี่น้องเอ้ยความอยากได้นะบางแนะที่บ่ให้ป้าเมาอัน คือเห็นใจเขาในเนาะผู้นอนผู้บ่เฮ็ดตั้งตัวบ่เฮ็ด
อย่าเพิ่ม กินข้าวก่อน
ยามกลางเว้นน่ะเฮ็ดเวียกร่วมเลิกเวียกร่วมน่ะ ไปเฮ็ด ไปปูเอากระเบื้องยามแรงเข้ามาสิอันเมื่อ เมียนอนอยู่หน้าได้ผู้เดียวกับลูกน้อย นอนกับลูกน้อยสองคนเป็นห่วงลูก
บ่มีบ่มี
สมผักกลุ่ม ผักกลุ่มนี่มันสิมีแถวแคมโค้งเด้อพี่น้อง คันบ่แม่นโค้งบ่มีเด้ คันบ่เอามาปลูกเอา
เอามาปลูกเอา เพื่อนมันใหญ่เฮาเด้เอามาปลูกเอา
ห้างกับมีได้ตัวหนึ่งเอามา
ว่าเรื่องไอ้ผักธรรมชาติมันเกิดอยู่แถวโค้งหวะ
แม่น เฮ้ยม่วนใส่ม่วนใส่นี่ก็ไฟส่องดีนะ
ตำลึง
อยากกินเลย มื้อนี้เตียงแดดมานั่งกินแบบนี้พี่น้องเอ้ยบ่สบายปานใด
คันหนาวคืออยู่เนาะนั่งใกล้กัน
นัวสมสื่อเลยพักไปนัว เมื่อวานนี่เอื้อยอิดนำหาปลาเมาจนรอบวัด โอ้ยไปตาลูต้นเอื้อยกับปะนี่ย่ำบ่ได้ห้องน้ำ
น้ำหายยัง
<laughs> น้ำหาเห็ดห้องน้ำนี่แล้ว
อ่ะ
หาสองเถื่อสามเถื่อแล้วอ่ะ อาจอยบ่สำเร็จ มาหาอยู่เพื่อนบ่เห็นเราอ่ะ มาสั่งความไว้อะแม่น้องเจ้าว้ายเจ้าไปบอกเราเองแล้ว เราอยู่วัดตัวจ้ะ น้ำหา
บ้าบ่
อ้าวเสียติงไม่ใช่ปะ เขาในเมืองเหรอ
ก็เพิ่นไปปักจ่องเนาะ
อืม
มาบ่ชวนกันหนังมัน
ผู้เดียวเลย
บ่ ไปเวียกเราได้สะ
อืมไปกับจองเลยฟังน้ำหมองน้ำมัน
เราไปคนเดียวแล้ว
อืม
น้ำมันใกล้ชิดก็ได้
เดี๋ยวไปอัปเดตสวนหมักพริกเสียติ่งเนาะพี่น้อง
กำลังเป็นหมาก
หมากดกขนาด งามก็งาม
เอามาไปอัพแล้วเธอหนึ่งกำลังจ่อ
เพิ่นว่าอ้ายขายหมักพริกอ้ายที่เลี้ยงเบียร์ดอกเพิ่นว่า พี่น้องยังจำได้อยู่
<laughs> ผลห้ามมาผิดเพิ่นพี่น้องเอ้ยจะมาแล่นตาตีออกจนไปหอดกลางคืน
อย่ามันเน่าอย่าเนาะหรือว่าย่านหงามันหัก
ไอ้มันเน่าน้ำเสียเขาปลูกแต่ไหนา
อืม
อย่างมาใหญ่อุ่นก็จนปิดเฮือนไป ไปเป่ง
เอามันข้างจะบอก
<laughs> น้ำมันอยู่น้ำ
โอ้ยเขาเฮ็ดเป็นคลองเป็นคลองไว้
มันเป็นคลองนี่ก็ไปเป่ง
เออพอเราหดคู่มือเนาะมัน
แม่น
ก็อิ่มน้ำแน่เนาะ แล้วก็มันบวมน่ะตาย
จนบ่ได้นอนพี่น้องเอ้ยกลางเว้นบัด
พริกนะมันบวมนะมันตายแล้ว
กลางเว้นเฮ็ดเวียกร่วมเบิดมื้อเพราะว่าฝนตกอีก
อืม
ไปสวนบักพริกอีกจนเด็กจนดื่น ตาติ่ง <laughs> เมียเพิ่นอีก มาเท่าเอกออกไปเบิดจนปิดเฮือน ต้องเห็ดท่านนะให้ท่านก็บ่มีกินเนาะพี่น้องเนาะ
คนดูตัวจริงอ่ะนะ
แม่นต้นตัวจริงเลย
อีหลากินข้าวสามคำเดียว
แม่น้องจ้ากับบันไดหดสวนกลางคืน
อืม
ปลูกกลางคืนหดกลางคืนได้ผลใหญ่ย่อเซ่ฮะ ขัดย่ำเราบ่เมาโห <laughs> ไปได้ผลใหญ่ย่อเมาแล้วพี่น้องไปขุดสวมให้ไอ้จอย ยังมีเปอร์กว่าลายอย่างวะ
เห็ดกูคนพี่น้องกัปตันน่ะ ดูกูคน
<laughs> มือน่ะเบิกเงิน300
น้องดีโตะเดี๋ยวสิไปเยี่ยมน้องดีโตะอยู่ว่างๆว่างๆวันนี้สิไป
มือไหน
กินทางเบิ่งมันออกมันๆว่าแจ่วแมงแคง
น้องที่โตมันเป็นจะสร้างกันหรอดังไม่แม่โอ้โหหนาห้าง
ดังแม่บ่
ดังแมบแมบ
โอ้ย
คือเนี่ยตุ้มเนี่ย
หล่อคือไอ้บอสแล้วเนี่ยน้องบอสแล้วเนาะ
ที่แม่แม่แบบโอ้ หนาบักใหญ่คืออีแม่นี่ จะสร้างเลย
คือไม่เท่าเรือเหรอวะ ดังหุดๆต่อกัน
อืม เลยแนวทั้ง แนวทั้งเมียเขาใหญ่ๆอ้วนๆ เห็นบอกเอื้อยเขานะมีแต่ผู้อีผู้อีปี
ได้ครับปัจจุบันนี้ทั้งเก้าดึงหน้าตานะ แม่ดองจนหัวให้โอ้ยเรา คือปลาเมาอะท่านยังไม่แม่โอ้ย
คือว่าพ่อว่าแม่
อย่าคือป้าเมา
ดัง
บักใหญ่ปะ
งามอยู่คือว่า
แม่แม่
พ่อกระดงแม่กระดง
อืม ลูกสอดออกมาเท่าไหร่เถอะ
ลูกซอดออกมาบัดลูกซอดสาวแพงกับปะมะ <laughs> เบิดเลย
ดีโต
มาทางไม่ใหญ่วะ
อืม
ยังเกาะแม่เพิ่นว่ายังเกาะ
พ่อมันสีดังโด่งนะเด้ดังธรรมดาเฮาบ่โด่งของไอ้บอยละดัง
ทำ
โอ้ยแล้ว
โอ้ยกระทำกันกับกู
แต่ว่าเราก็
บ่เลว
บ่ทอ
โอ้โห
บ่ทอ
บ่ท้อแต่ว่าดังแล้วบ่ได้ว่า
มันเข้ากับหูปหนามัน
แม่นะ
โอ้ยกระซ้ำอะไรดังเลย
อ่าดังเป๊ะๆข้างหน้าละเป๊
มื้อเช้า
เออ
ยังลูกสาวเพิ่นน่ะมื้อเช้าสีแดงมื้อแลงสีสิวน่ะ
<laughs>
เออ พวกพี่บ้าเออ เพิ่นดีใจเพิ่นได้ลูกสาว ประมาณบอกว่าถึงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะคนบ่มีลูกหาว่าแต่หมู่ละ วันๆนะฮะเราว่าแต่หมู่ผู้มีลูกนั่นล่ะ
บ่ได้แต่แซวลูกชาวบ้านบ่
แม่น เบิ้นหากะตีละ
แซวลูกแซวหลาน
งั้นมาเถียงความ
เพียงสดสอดบ่
เถียงจอดๆส่วนอีร้อยน่ะฮู้คัก อีร้อยมีแต่ยิ้มแต่หัวเจ้ยอีร้อย
นางบูมสบายดีพี่น้องแล
อีลาเนี่ย
้ ว
อีลานี่เสียงบดตกฟากลากดิน
เฮ้ยพี่น้อง ไปอ่ะ
เจ้าหน้าที่แหละบอยฮะ
13
เอาปิดแน่ๆปิดแน่ๆ ปิดคลิปกันเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดี